สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มาวันนี้ยายติ๋วจะพาทำกับข้าวนะคะจ้าแอนแอนแอนวัตถุดิบของยายติ๋วก็มียายติ๋วจะแกงผักหวานนะคะ นี่คือข่าตะไคร้นะคะ ทุบบุบุจ้า นี่ปลาร้านี่เกลือ นี่ผงชูรสรสดีจ้า ดูหน้าตาผักเรานะคะ ก็มี นี่ก็คือต้นหอมเอ้ยดอกหอมจ้ะ ดอกหอม แล้วก็คุณนายรัก <laughs> ผักนางตู่จ้ะ อันนี้คือผักติ้วเด้อค่ะเด้อผักติ้วจ้ะผักติ้วสมๆนะคะ มันจะออกเปรี้ยวพอดีเลยจ้ะจ้ะแล้วก็จะมีเห็ดจ้า เห็ดขอนขาวกับเห็ดฟางนะคะจ้า ยายติ๋วก็จะมาแกงแอนแอนแอนนี่ดูหน้าตาผักหวานผักหวานนี่ยายติ๋วล้างหาน้ำเด้อค่ะเพราะว่ายายติ๋วย่านที่ว่าบัดเทือเพิ่นแซ่อีหยังมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะยายติ๋วเด็ดละค่ะ สวยไหมคะ ผักหวานยายติ๋วนะคะจะอยู่คนละมุมละแก่เลยค่ะ เอาถาดผักขอยอยู่ใส่เนาะค่ะเอานี่จ้ะนางเอกของเฮาจ้ะนางเอกของเรานะคะ นี่ค่ะปลาย่างที่น้องแพรวาฝากมาให้ยายติ๋วจะหักจังซี่เลยนะค่ะบ่ได้เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นอันเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะได้แทะกินเลยนะคะ หักอย่างนี้เลยจ้าแล้วก็ค่อยถามเบิ่งว่าแม่ยายติ๋วจะเอาอันไหนลงก่อนลงหลังเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะอีกเครื่องแกงจากเครื่องแกงที่ยายติ๋วโขลกนะคะ ดูค่ะนี่ยายติ๋วจะโขลกสองชุดนะคะนะ ชุดแรกจะมีตะไคร้มีหอม มีกระเทียม มีพริกจะโขลกให้แหลกชุดนี้ก็มีหอมกับพริกจ้ะโขลกหยาบๆเหมือนกันจ้ะจะโขลกหยาบๆนะคะ นี่ค่ะยายติ๋วจะโขลกหยาบๆอย่างนี้นะคะพริกกับลูกโดดอยู่ในนี่เลยค่ะพริกลูกโดดอยู่ในนี่เลยพริกอันของน้องแพรว่าหั่นพริกสวนหั่นยายติ๋วจะโขลกละเอียดใส่นะคะ ลูกโดดนี่ยายติ๋วจะเอานี่จ้ะมันจะเป็นลูกโดดน้ำจังสิจ้ะนี่คือพอแล้วนะคะจ้ะเดี๋ยวก็คอยมาเมืองเนาะค่ะเนาะ
สีแดง
จ้าหม้อเฮาก็เดือดพาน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 แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะหาหม้องว่างฝาหม้อบ่ได้จ้ะอันดับแรกนะคะ จ้ะอันดับแรก ยายติ๋วจะเอาเกลือใส่นิดนึงค่ะแต่ว่าเพราะว่าเฮาบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาโขลกใส่พริกแกงนำแล้วก็มีจ้ะ จ้ะนี่นะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง นี่ นางเอกของเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะจ้ะ ใส่ลงไปแล้วเนาะปลาร้านี่ใส่ที่หลังเด้อค่ะเด้อ เฮาก็จะเอาพริกแกงลงเลยค่ะ นี่คือแกง ไผเฮ็ดบ่คือกันก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเฮ็ดกินไผกินมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายติ๋วก็เฮ็ดมันจังซี่จ้ะในพริกแกงนี่จะมีกะปินำเด้อค่ะเด้อโขลกกะปิใส่ด้วยค่ะจะทำเหมือนแกงเลียงแต่ไม่ใส่กระชายนะคะ จ้ะ มื้อนี้ ฝนตกเนาะยายติ๋วอยากกินแกง ผักหวานใส่ไข่มดแดงว่าซั่น ไปตลาดเขาจะว่ามดแดงจังไดฝนตกฟ้าร้องปานนั้นไผสิไปแย่ยายว่าซั่น โอ้ย <laughs> ยายติ๋วก็เลยผิดหวังจ้ะเห็นบ่คะ สีหน้าตาเป็นจังไดคะแกงยายติ๋ว สีลูกโดดจ้ะ ลูกโดดยายเดี๋ยวยายจะท่านบ่ใส่น้ำล้างครกน้ำนี่มันจะบ่แซ่บเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกับข้าว จ้าผู้ใดเฮ็ดกับข้าว คงรู้เนาะค่ะเนาะน้ำล้างครกนี่มันแซ่บนะคะ นี่ค่ะ จะมีน้ำล้างครกล้างสากจ้ะ มันถึงจะแซ่บ ยายล้างครกกันเด้อค่ะเด้อ ล้างเอี่ยมๆพุ่นละ จ้ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ปิดน้ำเลย ให้มันเดือดเลย เร่งไฟเลย เมื่อกี้ยายติ๋วรีไฟจ้ะ ถ้ามันเดือดเนาะค่ะเนาะ
เล็งมาทางเหนือนะ
ดูแล้วเห็น รูปมันอยู่ จะ ถ้าไฟเดือดเนาะค่ะเนาะ ผู้ย่าเอากระซ้อนบักอันกอกปลาร้าให้แม่นะ ยายติ๋วได้ย้ายครัวมาหน้าบ้านเลย <laughs> จ้ะ หม้อกระเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม้อเดือดแล้ว ยายติ๋วก็เอานี่นะคะ ปลาย่างลงค่ะ นี่ค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ เดือด จ้ะ เอาลงเลยนะคะ
อิหยังจ้ะ อ๋อน้ำจิ้มเนื้อย่างของพี่หมด จ้ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ เนื้อปลาย่างลงก่อนจ้า สูตรไผสูตรมันบ่พันว่ากันเด้อค่ะเด้อ อึ๊บ ใส่ลงเลยยายติ๋ว จ้ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ บ่ไปคนไปหยังมันจ้ะ โอ้ย ลูกค้ามาซื้อน้ำจิ้ม เนื้อย่างเบิดจ้ะ <laughs> ท่านอากาศเย็นขายดีจ้ะ ถ้าหม้อเดือดเนาะค่ะเนาะ ปลาที่จริงปลาเฮาก็ย่างสุกแล้วค่ะ บ่ต้องย่างมันค่ะ แต่เฮาต้องการให้มันเดือดเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง สูตรยายติ๋วก็แซ่บของยายติ๋วเด้อ ไผอยากกินก็ลองเบิ่งจ้า เฮ็ดแกงคือยายติ๋วลองเบิ่ง จ้า น้ำบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเด้อ แกงผักหวานน้ำบ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องจูงเด้งเอาพอสดๆแซ่บๆจ้ะ ยายติ๋วจะเปิดให้เบิ่งนี่เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเห็ดของเฮานะคะ เพราะว่าเห็ดมันสุกช้าเนาะค่ะเนาะ เอาเห็ดลงก่อนจ้า เห็ดลงเลย เห็ดลงเลย จ้า ยายก็ล้างเตรียมไว้แล้วเด้อของ จ้า เห็ดลงเลย นี่ค่ะ เอาก็โยกออกไปจั่งซี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ยายติ๋วสิบ่ได้เปลี่ยนหม้อบ่เนาะ บัดนี้เนาะ ผักหวานยังบ่ลง เต็มหม้อแล้วค่ะ กับข้าวกับน้ำ เห็ดลงค่ะ เน็กลงสิเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ อันนี้คันเฮาต้มโดนมันก็จะออกรสเปรี้ยวเนาะ ใส่ลงไปก่อนเลยจ้ะ ใบผักติ้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย พร้อมกับเห็ดเลยนะคะ ผักติ้วมันก็จะออกรสเปรี้ยวๆจ้ะ นอกนั้นก็ค่อยลงพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลเออ
จ้ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเออ เออ
จ้ะ นี่ลงเลย จ้ะ หม้อใหญ่อีหลีค่ะ แต่อันนี้มันหม้อน้อยแต่ว่ากระยายก็จะแง่ใส่จ้ะผักหวานใส่ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นจ้ะ ปิดฝาหม้อค่ะ กูสต็อปไปแม่จักเบิดเด้มันจะยาว
พิมพ์ของน้ำอีแม่อ้อยอยู่
สามเหลี่ยม จ้าพี่น้องบัดนี้ก็เดือดแล้วนะคะเด้อเห็ดเดือดแล้วค่ะ เห็ดเดือดแล้ว เราก็จะ มาปรุงกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเดี๋ยวก็จะ ปรุงก่อนจ้ะ รสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ จ้ะ ผงชูรสก็1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ปลาเฮากับผุดีขนาดเลยจ้ะปลาผุขึ้นมาเต็มหม้อเลยค่ะ น่ากินบ่คะ น่ากินไหมขนาดยังบ่ได้ใส่ผักหวานเด้อค่ะเด้อ แกงแต่เห็ดซื่อๆใส่ผักติ้วจ้ะ ยายติ๋วก็จะซีมเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะ เห็นบ่น้ำมันออกจ้ะน้ำมันออกน้ำเห็ดออกเห็ดยุบจ้ะ ปลา เนื้อฟูๆเลยค่ะ ยายติ๋วก็จะกรองปลาร้าเลยนะคะ ยังบ่นัวต้องนัวปลาร้ามันถึงจะอร่อยค่ะ ล้างใส่เลย ล้างใส่เลย นี่ ยายติ๋วก็จะใส่ปลาร้าปรุงให้มันนัวได้ซะก่อนค่ะแล้วเราเอาดอกหอมลงแล้วก็ ผักอีตูลง ผักหวานลงผักอีตูกับผักหวานลงพร้อมกันเด้อค่ะผักหวานนี่เราบ่ต้องการว่าให้มันสุกอันนั้นหลายนะคะเอาลงแล้วเอาขึ้นเลยค่ะปิดหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ จ้า เห็นบ่ ปลาร้าปลาเข็งเด้อของยาย นี่แหละที่ยายต้มน้ำปลาร้าขายกับปลาร้าอันเดียวกันนี่แหละค่ะกับยายกินจ้ะ มันเป็นปลาร้า3-4 ปีนะคะ ไม่ใช่ปลาร้าเพิ่งทำนะคะ จ้ะ ปลาร้าลงหอมเลยพี่น้องจ้า กินปลาร้าหุ้ยขึ้นเลย ท่านผู้ใดซื้อปลาร้าต้มยายติ๋วไปก็ใส่เฮ็ดกินได้เด้อค่ะ เพราะว่ายายติ๋วต้มปลาร้าไม่ใช่ปลาร้าหวานค่ะ เป็นปลาร้านัวค่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแซ่บแท้ทีเนี้ย ดอกหอมลงค่ะ ยายติ๋วถ้ามันเหลือท่านบ่พอก็ยายติ๋วก็จะให้เหลือผักหวานเด้อค่ะ เพราะว่ายายติ๋วก็เหลือปลาอีกโตนึงก็แกงได้อีกจ้ะเทื่อฝน มันนั่นฝนนี้แล้วมีไข่มดแดงยายติ๋วก็จะหาซื้อไข่มดแดงมาแกงจ้า อู้ฟดอุบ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 เลยจ้ะ นี่ค่ะ น่ากินบ่น้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาสดน้ำกันจ้า บ่ จ้ะ เปรี้ยวก็ได้พอดีแล้วนะคะ ยายติ๋วซื้อผักติ๋วมาใส่10 บาทจ้ะ เพราะว่ายายติ๋วบ่อยากใส่ยอดบักขาม แต่ว่ายายติ๋วแกงอันนี้ยายติ๋วจะบ่ใส่มะขามเปียกนะคะ แกงผักหวานยายติ๋วจะไม่ใส่ค่ะ ถ้าบ่มีอีหลีมีมะเขือเทศก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าใส่มะเขือเทศด้วยยิ่งดียิ่งอร่อยค่ะ มะเขือเทศแปมเฮาเนาะ จ้ะเป็นตากินบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เหลือแต่ผักหวานจ้ะใส่ได้เท่าไหร่ท่านเฮาก็ใส่เท่านั้นจ้ะเฮ็ดอันใดก็สุกเบิดแล้วล่ะจ้ะ เหลือแต่หอมให้หอมมันสลดจักน้อยนึง ยายก็จะเอาผักหวานลง โอ้ยพี่น้องจ๋าแซ่บหลาย แซ่บสมอำลำนะปิดฝาหม้อไว้ถ้ามาเมืองตอนเอาผักหวานลงเนาะค่ะเนาะ จ้า หอมกับสลดละยายติ๋วก็จะเอาผักหวานลงนะคะ นี่จ้าผักหวานนะคะผักหวาน ลง โปะเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนางตู่ค่ะ ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะผักหวาน ได้ครึ่งเดียวนะคะ ผักหวานได้ครึ่งเดียว แล้วก็ตามด้วยนางตู่ค่ะ โอ้ยยัดเลยค่ะ ยัดหม้อนะคะ พี่น้องมากินน้ำยายติ๋วเด้อ เห็นไหม ยัดหม้อเลยจ้ะ เฮาก็บ่ต้องคนนะคะ เพราะว่าปลาเฮาเนื้อปลาเฮาฟูแล้วจ้ะ มันจะบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ
งุ่มโลด
นี่ เฮาค่อยจั่งซี้ลงค่ะ
เอาปลาปิด โลด
นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ผักยุบลงได้เลยค่ะผักหวาน ผักหวานบ่ต้องจำเป็นว่าต้องนั่นนะคะเนาะ เดี๋ยวยายติ๋วก็จะฝาปิดเลยค่ะ นี่ ใครบอกอยากหม้อน้อย ยายติ๋วบ่อยากออกไป <laughs> อยู่ครัวจ้ะ ยายติ๋วยืนบ่ค่อยได้จ้ะ ช่วงนี้ยายติ๋วเป็นขาล้าจ้ะ ยิ่งไปเดินตลาดมาปวดขาจ้ะ นี่ก็คือจบการแกงผักหวานของยายติ๋วแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมจ้า คือเฮาปรุงรสว่าฮู้ว่าแซ่บแล้วจ้ะ อันใดก็นั่นแหละเหลือแต่ผักหวานกินแล้วก็แกงไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาถ้วยมาตักเอาเด้อบัดนี้เด้อยายติ๋วก็ขอจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ